ตื่นตันใจจริงๆผมตื่นตันใจมากมีพี่น้องให้การสนับสนุนมากขนาดนี้คือพื้นที่พักเพื่อไทยถูกล่าวหาว่าเป็นพักอนุรักษ์นิยมใหม่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ใน D M A ของพักเพื่อไทยอยู่ไทยรั้ไทยมาว่าจะเป็นพักที่เป็นอนุรักษ์นิยม แต่พรรคเพื่อไทยจริงจริงามาจาก,กไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่รีฟอร์มหรือเป็นพรรคที่นําการเปลี่ยนแปลงอีเชื่อว่าการทํานโยโบายให้สําเร็จคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีตลอดตั้งแต่ไทยรัฐไทยถึงว่าตอนนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สําเร็จทันทีแต่เราไม่เคยทิ้งหัวข้อนั้นๆไปเราพยายามทําความเข้าใจกับทุกฝ่ายเราพยายามให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนคอมเมนต์ในสิ่งที่เราจะทําเพื่อขอให้ทุกคนได้ได,ได้อะไรร่วมกันแล้วก็ทําให้มันสําเร็จอีเชื่อว่าพรรคเพืกเก่อไทยยังมีตรงนี้อยู่ ดังครับผมรักประเทศชาติผมมีความต้องการที่จะเห็นที่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราจะล็อทุกคำส่งประมาณด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะนารทีปไตยเป็นของปวงชนโดยปวงชนเพื่อปวงชนใช่ไหมครับผมเนี่ยเป็นคนเกิดบ้านนอกแล้วเราก็เห็นชีวิตคนต่างจังหวัด กลับบ้านกี่ทีกี่ท,ทีก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชาวบ้านก็ยังลําบากอยากจนยังต้องเก็บเงินสะสมไว้รักษายามเจ็บป่วยพอเรามาเป็นนักธุรกิจเราก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยจนเรามาถึงความสําเร็จเราก็เลยคิดว่าเราทําให้ครอบครัวเรามีฐานะได้ดีได้เราก็น่าจะเอาหลักการเดียวกันเนี้ยไปขยายผลทําให้ทั้งประเทศดีขึ้นได้ก็เลยคิดว่าช่องทางที่ดีที่สุดก็คือ การเข้ามามีอำนาจทางกางเรเมืองไม่งั้นก็คงทำไม่ได้พักเพื่อไทยเนี่ยเป็นพักใหญ่ที่ประกอบไปด้วยสอสอมีผู้บริหารพักสตาฟในพักที่แต่ละคนแต่ละหน่วยเนี่ยทำงานกันมานานมากบางคนนี่อิงว่า20กว่าปีนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดวันเข้ามาบางคนมาระยะกลางๆหรือสั้นก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความสำคัญกับพักมากที่สำคัญบัวเตอร์ของเราบัวเตอร์ที่เลือกเรามาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ไทยรักไทยผ่านวิกฤตใดๆก็พร้อมเข้าใจจนมาถึงวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ยังเลือกเราอยู่มันเป็นจุดที่ทําให้เรารู้ว่าเราตัวเราเนี่ยแพททองทานชินวัตรเนี่ยเข้ามาพักเพื่อไทยเพื่ออะไรถึงเวลานี้แล้วละ่ะที่แพทยทองทานชินวัตรอยากทาเพื่อพักเพื่อไทยและเพื่อคนที่ส,สนับสนุนพักเรามาโดยตลอดไม่ว่าจะอยู่ในตําแหน่งไหนก็ตามพค้ดเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเรื่องเรื่องเสถฐานะเนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญคนเราต้องมีกินมีใช้ผมไม่ปฏิเสธว่าผมมีพอผมไม่ปฏิเสธว่าครอบครัวผมสบายสบายกายไหมสบายกายไม่สบายใจไหมไม่สบายใจเรื่องของประเทศชาติเพราะเราอยู่ที่สูงสุดของปีระมิดเนี่ยเราอยู่บนบ้านใหญ่ๆแต่รอบๆเป็นคนที่มีไม่ไม่มีความสุขมันเป็นจุดผักดันสําคัญที่อยากให้เข้ามาแล้วก็นําความเปลี่ยนแปลงมาให้ทําให้ชีวิตความเป็นปอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นในทุกทมิติไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าอย่างเดียวก็อยากเข้ามาช่วยผักดันตรงนี้ อยากเข้ามาช่วยในการมีการทาการเปลีป่ยนแปลงแล้วตัวเองก็คิดว่าในอายุขนาดนี้ก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าก็สะสมประสบการณ์มามากพอสมควรไม่เห็นอะไรมากาไม่ตัดสินใจโดยพลการคอยให้ทุกๆเหตุการณ์มันสุกก่อนแล้วค่อยทาใหม่นะครับคือพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นที่รวมของความคิดของคนที่ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองโดยหลักการโดยที่สี่มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ประกาศว่าจะเข้ามาทําอะไรให้บ้านเมืองจุดยืนของพรรคตัวเองคืออะไร นั่นคือสิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นในสมัยโน้นที่เราตั้งพรรคการเมืองใหม่ๆเนี่ยพรรคการเมืองมาจากการเมืองที่ไม่แข็งแรงจนรัฐมนูญปี2540ออกมาเป็นครั้งแรกที่พรรคการเมืองเก่าๆปรับตัวไม่ทันและผมก็ตั้งพรรคขึ้นมาภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่เราก็มองเห็นว่าพรรคการเมืองจะได้เป็นพรรคการเมืองสักทีวันนี้ต้องถามว่าคนที่ออกแบบการเมืองของประเทศไทยต้องการอะไรถ้าต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ให้มีการแข่งกันขันกันทำความดีให้ประชาชนเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเหมือนรัฐมนูรปี2540การเลือกตั้งที่ผ่านมาทำให้เราสะท้อนตัวเองหละะัง่างได้ทราบแรงกดดันได้ทราบเงื่อนไขได้ทราบสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะว่าอิงเองนำพักหาเสียงเลือกตั้งเป็นครั้งแรกของอิงแล้วการแพ้เลือกตั้ง เราเบรมตัวเองก่อนแล้วแหละอันดับแรกเนาะแต่เรารู้สึกว่าเออโอเคถ้าเราถ้าเราไม่ไหวคนอื่นจะไหวไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบที่จะดูแลตัวเองดูแลจิตใจแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้เพราะเรากำลังช่วยคนในพักเรากำลังซัพพอร์ตคนที่เรารักอยู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราโอเคเราก็ไปต่อแล้วเราก็พร้อมที่จะบอกคนในพักว่าเอ้ยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยการเมืองของประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบนี้นะเราก็ไม่ได้ชอบระบบแบบนี้หรอกใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราชนะเลือกตั้ง อันดับหเราก็ฟอร์มรัฐบาลไม่สําเร็จนั่นก็คือบทเรียนหนึ่งของเรามาวันนี้เรามาเป็นอันดับสองห่างกันสิบที่นั่งตอนนั้นที่ยังไม่ถึงหน้าที่ของเราเราก็ซัพพอร์ตเต็มที่เพราะเราก็รู้ว่าเราเคยผกันอันดับหนึ่งมาแล้วฟอร์มไม่ได้มันเป็นยังไงอะแต่พอโอเคตอนนั้นก็จบไปมันฟอร์มไม่สําเร็จเนาะมันก็มาถึงเราถึงเราเราก็ต้องฟอร์มไม่สําเร็จ คือวันที่พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ในดีเอ็ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยมาว่าจะเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยมแต่พรรคเพื่อไทยจริงจสร้างมาจากไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่รีฟอร์มหรือเป็นพรรคที่เป็นผู้นําในการเปลี่ยนแปลงถ้าจําได้ว่าไทยรักไทยเราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องระบบของประกันสุขภาพเรื่องของการเอาเงิน จากเมืองหลวงกลับไปสู่ชนบทกระจายเงินออกไปแล้วก็เรื่องของการดูแลสินค้ากเกษตรทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่หมดที่ไทยกไทยทาวันนั้นนะแล้วเพื่อไทยก็ทํามาต่อเนื่องแล้ววันนี้เพื่อไทยกําลังจะทําเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตไอ้น,นี่คือโทษน,นะโทษใหม่เลยไม่ใช่ใหม่ธรรมดาเพราะนั้นวันนี้เราไม่อยู่กับเรื่องโบราณแน่นอนเพราะโลกมันหมุนไปโลกเปลี่ยนไปเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นโยาบายยีเทลวอลเล็ตเนี่ยนะครับก็วันที่1ิเมษายนนี้ก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการรูปแบบที่ชัดเจนนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะได้รับเงินสูงก,กระเป๋าพี่น้องประชาชนเนี่ยภายในปลายปีนี้นะครับถ้าเราจินตนาการดูว่าถ้าเกิดมีเงินเข้าไปสู่กระเป๋าทุกคนเนี่ยหมื่นบาท50ล้านคน5 0 0แสนล้านบาทถ้าเกิดาเป็นห้างร้านท่านเป็นอุตสาหกรรมต่างๆที่มีการผลิตงานเนี่ยผลิตสินค้าออกมาเนี่ยท่านจะผลิตสินค้าไหมสมมติว่าที่1่ตัวรามีเงินเข้ามาในกระเป๋าเนี่ยโหทุกคนผลิตหมดผลิตก็เกิดอะไรเกิดการซื้อวัตถุิ เกิดการสร้างหานก็ะจะเกิดการสึนามิของเสียนกิจกรรมเพื่อเสี่ินกิจครั้งยี่ใหญ่เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นหน้าที่หน้าที่ที่เราให้ความสําคัญที่ทําไม่จบก็มีหลายเรื่องอย่างเรื่องของ30บาทเนี่ยมันต้องทําต่อให้จบทําถึงกระบวนการป้องกันไม่ใช่รักษาอย่างเดียวต้องป้องกันเพื่อให้สุขภาพคนไทยดีและมีอายุยืนนานเรื่อง30บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นนโยบายหลักของพรรคไทยรักไทยมานานเป็นระบบ Health Car e system ซึ่งพูดได้เต็มปากว่าเกือบดีที่สุดในโลก ระดับท็อปๆของโลกรัฐบาลนี้ค่อยความสำคัญเราจะมีการยกระดับ30บาทรักษาทุรกทัเวอร์โรคได้มากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นบัตรใบเดียวไปรักษาทุกที่ประหยัดเวลาในการไปหาหมอไม่ต้องเข้าคิวนานไม่ต้องลาง,งานครึ่งค่อนวันแล้วก็เรื่องกองทุนหมู่บ้านก็ทําไม่จบแต่เขาก็ไปทําเละเทะไปเปลี่ยนเอาเซ็นอร์ไลท์หมดคือถ้าใราละคะการทําเมื่อไหร่หรือทําให้นักการเมืองที่จะ หาผลประโยชน์ทาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะดึงเข้าหาส่วนกลางดึงเข้าหาอำนาจตัวเองความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทําคือการกระจายอํานาจให้ประชาชนตัดสินใจเองในพื้นที่ตรงนั้นคือการกระจายอํานาจที่ถูกต้องต้องให้ประชาชนเขาตัดสินใจเขาเองอย่าไปคิดว่าเราเก่งกว่าเขาวันนี้เช่นว่าเอาตั้งงบมาจากส่วนกลางสั่งให้ไปทำโน่นทำนี้คุณกําลังสิ่งทำสิ่งที่เขาไม่ต้องการเน่ะเรื่องนี้พูดกันมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะวันนี้ผมเมื่อจะลอยอยู่แล้วเนี่ย ยังยังพูดกันอยู่เลยมนุษย์เนี่ยนะเกิดมาที่นิวยอร์กกับเกิดมาที่อำเภอคำชะอีสมองใกล้เคียงกันมากแต่ว่าเขาเกิดมาแล้วสภาพแวดล้อมการเรียนรู้โอกาสต,าต่างๆของเขาเนี่มันต่างกันคนอยู่ที่นิวยอร์กเลยดูเหมือนฉลาดกว่าคนอยู่คำชะอีแต่จริงๆแล้วมันเริ่มต้นเท่ากันใกล้เคียงกันแต่เราไม่ให้โอกาสเขาเราดึงโอกาสออกจากชนบทเพื่อมาเสริมสร้างโอกาสในเมืองอย่างเดียวซึ่งมันต้อง สมดุลกันหน่อยระบบทุนนิยมที่ไล้ความเมตตาธรรมจะไม่สามารถทําให้ประชาชนมีความสุขได้แล้วคุณบอกว่าผมไม่ชอบทุนนิยมแต่มันเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมทั้งโลกนะ whether you like it you have to learn how to live with it ซอพาวเวอร์เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เราจัดตั้งคณะกรรมการได้แล้วนี่นะคะมีเอกชนเข้ามาตั้งเป็นประธานกรรมการ11สาขาทั้งหมดแต่และสาขาเนี่ยก็เริ่ม k i กอ off ในแผนงานต่างๆและแน่นอนค่ะว่าเราพยายามจะทําให้คนไทยมีไรายได้จากสิ่งอื่นๆมากกว่าไรายได้ที่ฟิกซ์ในปัจจุบันเพื่อจะให้ทุกๆคนเนี่ยพ้นขีดของความยากจนถ้าเราฟิกซ์อยู่ในอาชีพที่มีอยู่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีไรายได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ย การเพิ่มสกิลการ up สกิล re สกิลที่เราพูดกันามาตลอดเนี่ยใน a อ l force one family one soft power นะคะมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เขามีสกิลมากพอที่จะสร้างไรายได้กับตัวเองบางคนอาจจะมีสกิลมากพอที่จะแข่งขันในระดับหมู่บ้านระดับจังหวัดจนไปถึงระดับประเทศและก็สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้นี่คือสิ่งที่เรามองไว้อันนี้คือเป็นสิ่งที่นโยบาย soft power ตั้งขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อทําให้ไรายได้ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นแล้วก็มีโอกาส เพิ่มมากขึ้นในชีวิตครับคือเวลาที่อิงสื่อสารเรื่องซอฟทาวเวอร์กับต่างประเทศเป็นสิ่งที่เราอะใจฟูมากมากนะมีทั้งเกาหลีใต้นะคะอเมริกาจีนอีกหลายประเทศที่เข้ามาคุยกับเราโดยหัวข้อซอฟทาวเวอร์นี่เลยอยากที่จะร่วมมือกับเราอยากที่จะให้ความรู้อย่างอเมริกาเองพูดเรื่องของภาพยนตร์อิงก็ถามเลยว่าเราจะส่งคนไปเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเขาบอกว่าเขาสามารถเอาคนเขามาสอนเราได้เอาคนจากฮอลลีวูดมาสอนโอ้โหเป็นมัรู้ว่า เขายินดีที่จะที่จะยืนย่นมือเข้ามาช่วยเรื่องนี้เพราะว่ารัฐบาลไม่เคยทำเรื่องซอฟท์พาวเวอร์จริงจังเท่านี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติก็เห็นแล้วว่าเราจริงจังแล้วองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเอกชนอีกลหลายๆอย่างเข้ามาคุยกับเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพต่างๆหนังสือที่ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเข้ามาคุยกับเราคือเขามองเห็นแล้วว่าอันนี้จะเป็นโอกาสให้อุตสาหกรรมของเขาจริงๆ เรามีแผนที่จะใช้พลังงานสะอาด50%ของการใช้พลังงานทั้งหมดภายในปี2040ซึ่งอีกประมาณ16ปีข้างหน้าอันนี้คือจุดขายสําคัญที่สุดในการที่ดึงดูดคนมาลงทุนในประเทศไทยเพราะถ้ากับลงทุนปับ๊บใช้ฐานไทยเป็นผลิตสินค้าไม่เป็นรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์พาร์ทต่างๆเนี่ยเราส่งออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้พลังงานสะอาดในการผลิตของเหล่านี้เนี่ยกลับเข้าไปประเทศอื่นก็จะโดนภาษีตรงนี้เนี่ยเราสามารถทําได้ เขาก็มีความดีใจที่จะย่องมาลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์อีวีนี่มาเต็มไปหมดเลยแบ,บร,รนด์จีนได้มาเกือบสิบแบรนด์แล้วนะครับสมัยก่อนเราเป็นดีทรอยต์ f อ h e อีส์เรามีไอซ์คือรถสันดาบโจต้าฮอนดา้าอิซูซุและสันต,ต,ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มาลงทุนมากผมก็บินออกไปเจราจาบอกว่าไม่ต้องห่วงเราไม่ทอดทิ้งท่านท่าต้องการอะไรท่านบอกมานะครับปัจจุบันนี้ก็ให้ความสบายใจญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ลงทุนเพิ่มอีกตั้งแสนห้าหมื่นล้านซึ่งก็เป็นเรื่องน่า จุดเริ่มต้นเลยของการที่จะให้ประเทศไทยพัฒนาทางด้าน AI ไอม่ว่าจะเป็นของจีนโควเวอรก็สนใจ Microsoft Google AWS ของสหรัฐอเมริกาก็สนใจเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมมั่นใจว่าทีมของเราเนี่ยทีมไทยแลนด์ที่เราประกอบไปด้วยหลายๆภาคส่วนเนี่ยเรามีความสบายใจมากว่ายังไงก็ลงทุนได้แน่นอนเรื่องของพาสปอร์ตเองเนี่ยเราแรงอยู่ระดับต่ำมากเพราะว่าเราไม่มีการไปเปิดประเทศไม่มีการไปเจรจาเรื่องวีซ่าฟรีนะครับปัจจุบันที่เราทำไปแล้วกับเมืงองจีนนะครับประเทศจีนเราทำไปอินเดียคาซัคสถาน นะครับแล้วก็ทำกับเชงเก้นซึ่งเราค่อยความสําคัญตรงนี้มากการเดินทางไประหว่างประชาชนกับประชาชนเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนได้เรื่องการท่องเที่ยวของสองประเทศก็จะดีขึ้นนอกจากเป็นเช่นเรื่องของการที่เรานักธุรกิจสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ไดง่ายขึ้นเป็นการไปกระจายธุรกิจไปการไปเจราจาการค้าได้ดีขึ้นทําให้มีการลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องได้อย่างดีขึ้น พรคเพื่อไทยวันนี้ต้องเข้าใจว่าสังคมมันเปลี่ยนไปละเพราะนั้นการ reach out หรือการเข้าถึงประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจสําคัญจะเข้าถึงด้วยทางกายภาพหรือทางด้านสื่อ<ม>ก็ต้องเข้าถึงเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนที่ไม่เข้าถึงประชาชนแล้วก็แน่นอนสะท้อนปัญหาประชาชนในสภาได้ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นผู้บริหารว่าอยากให้สสพักเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งก็คือการเข้าถึงประชาชน2การทํางานในสภาให้เข้มแข็งนะครับ แล้วก็สําคัญที่สุดหัวใจคือถ้าเราเป็นนักการเมืองที่ดีได้เนี่ยต้องเป็นนักการเมืองที่รักประชาชนประชาชนเดีย๋ยวนี้มองตาเราก็รู้ว่าเรามีเมตตาธรรมหรือเราเป็นคนซึ่งถือตัวไม่สนใจชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขามองมออกเป็นนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับความรู้สึกของชาวบ้านจะประเสริฐแซงไม่กี่วันหนึ่งเดือนตอนจะเลือกตั้งเขารู้ไว้หมดแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่กับชาวบ้านให้ได้อย่างอิงเองเนี่ยอิงคิดว่าอิงเป็น ผู้นำของทุกคนในพักและอิงต้องการเข้าใจคนในพักอิงก็ต้องการเข้าใจวอเตอร์อิงรู้สึกว่าการที่อิงจะนำได้เนี่ย ไม่ใช่ใครๆก็ได้ที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ฉันจะเดินไปทางเนี้ยทุกคนเดินตามฉันนะอีงว่ามายเซตนั้นเนี่ยจะทําให้คนที่ตามเหนื่อยแล้วก็วันหนึ่งก็จะไม่อยากตามนะอิงอยากเป็นผู้นําที่เข้าใจเข้าใจคนทุกๆคนทุกๆกลุ่มเข้าใจสถานการณ์ในภาพรวมแล้วก็นําเขาไปแล้วอิงอยากให้คนที่เดินตามอิงอะ่ะมีความสุขในการเดินตามอิงรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกมีส่วนร่วม นี่คือสิ่งที่อิงรู้สึกว่าเรานําคนเดียวไม่ได้เรานําเพราะว่าเราอยากจะนํามันไม่ได้มันต้องไปด้วยกันพักเพื่อไทยจะยิ่งใหญ่ไม่ได้ถ้าขาดบุคคลหรือแผนกใดแผนกหนึ่งที่กําลังทําเพื่อพักอยู่ตอนนี้สําคัญที่สุดแหะผมว่าทุกคนมีศักยภาพนะครับทุกภาคส่วนมีศักยภาพหมดแต่ว่าต้องการการไรส์ต้องการ,การ,การผู้นําที่สามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านั้นออกมาให้ได้เพราะว่าสเต็กโฮนเดอร์ต่างกันถ้าเกิดอยู่ภาคเอกชนเนี่ยเราก็มีแค่ พนักงานลูกค้าผู้ถือหุ้นแล้วก็สังคมแต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นนายกเนี่ยคุณมีต้งหลายผาสมีรัฐราชการสถาบันความมั่นคงทหารผู้สื่อข่าวมี n g o มีประชาชนมีสสนะครับมีหน่มีหน่วยงานอิสระทช่เวลาทำอะไรมันก็ต้องคำนึงถึงในแง่ของภาพรวมให้เยอะขึ้นวิธีการพูดจาก,ก็ต่างกันไปนะครับก็จะไปจะจะตรงไปตรงมามาักนักเกินไปก็ไม่ได้แน่นอนครับคนขับเคลื่อนก็คือรัฐการรัฐาการไทยก็มีศักยภาพแต่ว่า ก็ต้องบอกตรงๆว่าในช่วง8กวาปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เอ็กซ์ตรสสีในแง่ของการไม่ยงทำงานลงไปผมมั่นใจครว,ว่านายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มาก การบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสลับสนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จําเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคนภานอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อนมันก็มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะ ของพรรคเพื่อไทยในยกเสรษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วงทานซิชั่นหรือช่วงเปลี่ยนผ่านาระหว่างการเมืองที่มันมันมีหลายพักอย่างนี้ในยกเสถษฐาน่าจะทําได้ดีเพราะความมีประสบการณ์ผมมั่นใจว่าคุณหญิงสามารถที่จะนําทีมพลิกเกมได้ไม่ยากคือเป็นดีเนเระหว่างผมกับคุณหญิงผสมกันเป็นคุณหญิงเพราะนั้นเขาเอาส่วนเข้มแข็งอดทนเด็ดขาด มาจากคุณหญิงแต่เขาเอาส่วนที่เป็นคนเอาโกอิงคือพบปะผู้คนทำการเมืองเข้าใจการเมืองเนี่ยแบบผมแล้วก็เขาก็เรียนรู้จากแม่จากพ่อมาเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็กมาทั้งสองทางผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ไม่ใช่มาเชียร์ลูกนะในเมื่อผมทำได้ดีเ <DNA S 2> ผมก็ต้องทำได้แล้วเขามีดีเอนเแม่เลยเขาต้องทำได้ดีกว่าผมด้วย เ,เชื่อว่าการทํานโยบายให้สําเร็จคือสิ่งที่พกกรรคไทยมีตลอดตั้งแต่ไทยแนไทยถึงว่าตอนนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สําเร็จ 1, ทันทีแต่เราไม่เคยทิ้งหัวข้อนั้นๆไปเราสื่อสารเราพยายามทําความเข้าใจกับทุกฝ่ายเราพยายามให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนคอมเมนต์ในสิ่งที่เราจะทําเพื่อขอให้ทุกคนได้ ได้อกไรร่วมกันแล้วก็ทําให้มันสําเร็จอีกเชื่อว่าพรรคเพืกเก่อไทยยังมีตรงนี้อยู่สิ่งที่ขาดไปเนี่ยคือว่าสื่อบางทีเนี่ยขาดการสื่อสารที่สวยหรูขาดการทําให้ทุกคนฝันเยอะๆไปก่อนคือว่าเราขาดซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างนึงนะที่ว่าเออเราต้องพูดให้มันสวยงามก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยๆทำมนันมันมาแน่เพราะว่าเรามีคนมีสีมือในพรรคเยอะแล้วเราก็ทราบดีว่าเราเคยเป็นรัฐบาลมาก่อนเรารู้แนวทางการทำงานเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเ,เราจะผลักดันนโยบายจนสําเร็จเรามีท่าน,นโยกเศรษฐาซึ่งเดินทางต่างประเทศเดินทางต่างจังหวัดเพื่อเข้าใจภาพรวมเพื่อหาโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่สําเร็จมันมาแน,น,น,น่ค่ะ